สวัสดีครับ วันนี้ก็ทาง Yellow นะฮะได้รับพัสดุมา จากจังหวัดตากนะฮะส่งมาถึงกรุงเทพมหานครเลย ทีมงานก็ส่งไลน์มาบอกผมแล้วว่าอาจจะเป็นวัตถุระเบิดเพราะว่ามันเบามาก นะน่ากลัวหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดดูเลยนะฮะว่าคืออะไรมาไวมากนะฮะคนส่งนี่คุณแม่นะฮะคุณแม่คุยกับผมอยู่ บอกว่าลูกสาวเนี่ยเรียนอยู่เดี๋ยวขอเดี๋ยวขออ่านหน่อยได้ไหมอ่านถึงที่มาที่ไปก่อนก่อนที่เราจะเปิดแล้วผมก็จำไม่ได้ว่าเขาส่งขนมมาให้ผมใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวผมพูดผิดไปอ่ะโอเค คือต้องเท้าความก่อนว่าท่านนี้เนี่ยเขามาคุยกับผมเขาบอกว่าอาจารย์คะลูกสาวคุณแม่ปลื้มอาจารย์มากค่ะอาจารย์ทำคลิปออกมาสอนได้ประโยชน์มาก ลูกสาวคุณแม่บอกจบมาได้ทุกวันนี้ก็เพราะคลิปอาจารย์ที่สอนเลย คุณแม่เลยอยากขอที่อยู่อาจารย์หน่อยได้ไหมคะประมาณนี้นะลูกสาวจบจากบมทน่าจะบัญชีธรรมศาสตร์นะ <laughs> ประมาณนี้นะผมก็ไม่รู้ใช่ป่ะน่าจะใช่ อยากส่งของที่ระลึกอ่าของที่ระลึกไม่ใช่ของกินแล้วเกมคุณอดกินแล้วขอบคุณอาจารย์มากค่ะ
Okay.
ตอนเริ่มเรียนใหม่ๆ ลูกสาวเรียนที่มอไม่เข้าใจ จนมาเจอคลิปอาจารย์ทำสอน ลูกสาวเข้าใจมากขึ้น และใช้ประกอบการเรียนตลอดจนจบ ต้องขอบพระคุณอาจารย์จริง ๆนะคะ แล้วก็ผมก็ให้ที่อยู่ไป ก็เขาก็ส่งเนี่ยมาให้นะ น่าจะเป็นที่เนี่ยแหละ น่าจะส่งมาจากจังหวัดตากเลย แล้วเรามาดูกันนะฮะว่ามันคืออะไร ถ้าเป็นระเบิดนี่ห้องไอทีนี่ตายหมดนะ หกชีวิต แต่ว่าระเบิดมันจะลงไปถึงห้องห้องข้างล่างบัญชีด้วยไหม อันนี้ผมต้องขอ ดูก่อน แล้วมีใครทำประกันชีวิตไว้บ้างฮะตอนนี้ ไม่มีเลยเอ้ยผมแกะเป็นว่าเนี่ย อันนี้เหรอ อันนี้คมกว่า อ๋อ เออจริง ผมตัดเลยแล้วกันนะฮะ
Yes.
เป็นของที่ระลึกเอ้ยของที่ระลึกป่ะหรืออะไรนะ ของที่ระลึกนะไม่ใช่ของกิน โอเค
ไม่ใช่ของที่ระทึกนะ <chuckles>
ไม่ใช่ของที่ระทึกนะฮะ มาแล้วมาแล้ว อือหือ มาแล้ว ขนมแน่ๆเลยของที่ระลึกเอ๊ะแต่ของที่ระลึกมันต้องกินไม่ได้นะโอเค
อืมมะขาม
มาจากจังหวัดตาก เอ่อ
อ๋อ
หมูสวรรค์ อ๋อ ของดีเมืองตากนะฮะ ของฝากเมืองละแหง อันนี้หมูสวรรค์ แปลว่าคุณเกมนี่ชอบได้กินแน่นะฮะ
กินได้
ลูกสาวผมก็กินกับข้าวต้มได้
<chuckles>
อันนี้มีอีกอะไรเนี่ย เนื้อสวรรค์ของดีเมืองตาก ของฝากจากเมืองละแหง สูตรดั้งเดิม สี่สิบเจ็ด ปี นี่นะฮะ ก็ ขอขอบคุณคุณแม่และคุณลูกสาวมากนะฮะ ก็ได้มารู้จักกันด้วยโลกโซเชียลนะ โลกตอนนี้มันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว การเรียนก็เรียนในห้องด้วย เรียนในโลกโซเชียลด้วยก็ได้นะ มันก็ทำให้เราได้ความรู้นะ ตอนนี้ก็จบแล้วนะฮะลูกสาว ก็ลงวันที่นะฮะ กันยา หกสาม เรียนอาจารย์มานพฝากเนื้อสวรรค์หมูสวรรค์มาให้ชิมค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ของที่บ้านทำเอง อ๋อ ของที่บ้านทำเอง โอท็อปสี่ดาวจังหวัดตาก ทานได้เลย เก็บอุณหภูมิห้องไม่ต้องแช่เย็น <laughs> ก็คือวางไว้ตรงที่โต๊ะได้ รับประทานกับข้าวสวยหรือข้าวเหนียว อ๋อ ผมเตรียมตัวกินกับข้าวต้มแล้ว ขอบคุณอาจารย์มากค่ะที่ช่วยให้ความรู้ปลอทานแล้วติชมนะคะ มีวางขายท็อปมาร์เก็ตกรุงเทพเจ็ดอะไรเนี่ยเจ็ดอะไรฮะเนี่ย
เซเว่นอีเลฟเว่นครับ
อ๋อกรุงเทพเซเว่นอีเลฟเว่นป่ะ เจ็ดอะไร
พระราม
เจ็ดสอทอ
เจ็ดสาขา
อ๋อ
แค่เจ็ด
มีอยู่กรุงเทพเนี่ยเจ็ดสาขา <laughs> โอเคลาดพร้าวรังสิตสีลมบางรักพระรามเก้าพระรามสามเซนหลุยอ๋อนะฮะในนี้แม่เขาบอกว่าถ้าต้องการกินแล้วเนี่ยไปกินที่นี่ได้ อย่าลืมมาฝากขายที่ Yellowการบัญชีด้วยนะฮะ ถ้าฝากขายแล้วก็ไปจดทะเบียนเป็น <laughs> สัญญาฝากขายของกรมสรรพากรด้วย จะได้ไม่ต้องเสียแวตตอนที่ส่งมาฝากขาย <laughs> อ่ะโอเค เราก็จะกินกันสดๆเลย เนื้อสวรรค์นี่ผมผมไม่ค่อยกินเนื้อนะ ผมขอหมูดีกว่า เราก็แกะเลยนะฮะ
ฉีกยังว่าครั้ง
เราก็ฉีกเหมือนเดิม อ่ะคราวนี้คุณเปิ้ลแกะแล้ว ผมแกะอะไรไม่ค่อยเป็น แล้วแกะ อ๋อ มันแค่แกะนี้ โอ้ แกะง่าย แกะง่าย ขนาดผมว่าโง่ๆยังแกะได้เลย <laughs> ผมไม่ค่อยแกะแล้วดูดิกล่องนี่ยังฉีกเลย อ่ะ คุณเปิ้ล หมูสวรรค์ หมูหมู แต่ให้กินกับข้าวนะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย
ชิ้นใหญ่มากเลยนะคะอาจารย์
ตอนนี้เนี่ยกินเปล่าๆก่อน
เราต้องแบ่งแล้วแหละ เราต้องแบ่งแล้วแหละอุ้ยนิ่มนิ่ม
นิ่ม
แค่หักก็นี่เลย
เยอะไปเปล่า
แบ่งให้คุณเกมค่ะคุณเกม
อ่ะคุณเกมคุณเกมมาคุณเกมกิน คุณเกมไม่อยากโชว์หน้าเขา
อืมอร่อยอ่ะ
เป็นไง รสชาติ ถ้าบอกไม่อร่อยนี่
หอมพริกไทยดำ
คุณแม่ไม่ส่งมาให้อีกแล้วนะ
อืมอร่อยครับอร่อย
<laughs> อ่าเห็นว่าอร่อยอ่ะ
หอมพริกไทยดำ
มันเป็นไง มีพริกไทยดำด้วย
มีพริกไทยดำ
ได้ข้าวเหนียวร้อนๆน่าจะอร่อย
แล้วก็บอกเลยว่ามีอีกอย่างหนึ่งที่เราไม่เห็นพริกไทยดำแต่เรากินแล้วเราจะรู้สึก
ผมมั่งดีกว่า ใช่
ลูกผักชี
ลูกผักชีนะ
ใส่ลูกผักชีด้วย
อ่าอ่าอ่าโอเค อ่ะคุณตาคุณกินให้หมด คุณแม่เขาดูอยู่แล้วคุณต้องคอมเมนต์ด้วยนะ มีต้องเจ็ดสาขานะ
อืมหอม
อร่อย
อร่อย
<laughs> อ่าทัดทัด
กินเล่นก็ได้
คุณทัดนี่เขากำลังเรียนการเขียนโปรแกรม Python อยู่นะฮะอ่ะลืมให้กิน <laughs> โม้อย่างเดียวลืมให้กิน อย่าเยอะอย่าเยอะ เดี๋ยวรอกินกับข้าวด้วยฮะ อืมอันนี้ไม่ต้องพูดมาก กินนิดเดียวพอ กินเยอะเปลือง นะ
เขามีศักดิ์ไปถึงน้องเจ้าของอาจารย์
น้องน้องเมีย <laughs> เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างหน่อยข้างล่างก็มีอยู่ต้องกินกันทั้งออฟฟิศเบอร์กินติดใจแล้วจะได้ไปกินกับข้าวต้มกันต่อแล้วถ้าติดใจก็ไปสั่งซื้อตามเจ็ดสาขาในกรุงเทพแต่วันนี้ทีมงานน่ะออกไปเอาซอร์สกันประมาณประมาณหกชีวิตก็จะเหลือบางส่วนอ่ะไปไปไปเกมไปเอาเนื้อไปด้วยดีกว่าเนื้อเผื่อบางคนอยากจะกินเนื้อนะเนื้อสวรรค์ปกติเรากินเนื้อหรือหมูสวรรค์เรากินเนื้อป่ะ
เออแต่ว่าจริงๆเนื้อเนื้อสวรรค์ถ้าเป็นของอีสานหรือว่าของสกลเนี่ยจะเป็นเนื้อสุนัข
เฮ้ยเหรอ ถือว่าเป็นสวรรค์ของเรา เดี๋ยวเราก็พาไปอ่ะนี่นี่นี่แต่อันนี้ไม่ได้ว่ะได้กินกินไหมเนื้อสวรรค์ไม่กินเหรออันนี้เขาเป็นผู้เคร่งครัดนะเขาจะไม่เสี่ยงกับอาหารที่มันแปลกประหลาด
Okay.
เพราะว่าไม่รู้ว่าส่วนผสมของอาหารมันมาจากอะไรใช่ป่ะ
ครับ
เราก็เลยต้องเลยยกเว้นไว้ก่อนส่วนอันนี้ก็ไม่ได้อีกใช่ไหมอันนี้ซูอะไรนะซูเฮเหรอ
สุยอน
สุยอนสุยอนไม่ได้เพราะสุยอนนี่เขาเป็นผู้เคร่งครัดทางด้านศาสนา มาดูคุณการคุณการกินไม่ได้
Yes.
หรือยังไง หมูหมูเขาส่งมาให้อันนี้เดียวพอชิมคุณแม่เขาส่งตรงมาจากจังหวัดตากบอกนิดเดียวเอาไปชิ้นหนึ่งเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณเกตคุณการให้เขากินได้นะกินได้
เป็นไงบ้างครับ
ถ้าถูกใจสั่งซื้อนะฮะเจ็ดสาขา
อืมขาดขาดอาจารย์
ฮะขาด
ขาดข้าวเหนียว
ได้เขาบอกให้กินกับข้าวเหนียวอ่ะหมูสวรรค์ หักหักอันนี้เขาจะไม่ค่อยรู้นะฮะเขาพยายาม อ่ะเหลือชิ้นหนึ่งนี่เดี๋ยวให้เขาชิมก่อน เขากินด้วยทำงานด้วย
คอมเมนต์ครับ
ถ้าบอกไม่อร่อยไม่เออเห็นป่ะ ต้องได้ต้องได้ ให้คุณปาล์มเนี่ยคุณปาล์มเนื้อสวรรค์กับหมูสวรรค์อ่ะของของคุณนี่เอาอะไรดีเอาหมูไหมกินหมูวะเดี๋ยวเนื้อ อ่ะเนื้อเฮ้ยเนื้อก็นี่อยู่วะ เดี๋ยวเดี๋ยวเนื้อยังไม่ได้แกะเป็นสินค้าโอท็อปการแกะง่ายมากแค่บีบตรงนี้เฮ้ย ได้ป่าวะนะเมื่อกี้ทำไมผมแกะง่ายมากเลยเมื่อกี้นี้อ๋อเนี่ยมันง่ายมันแค่ทีเดียวนะแล้วก็เปิดได้เลยนี่เนื้อสวรรค์ลองดูสิ หักหักเออแล้วแต่แล้วแต่กินเยอะก็หยิบเยอะเริ่มงงแล้วอันนี้เนื้อนะ อันนี้เนื้อ
อ่ะถือให้ครับเนื้อ
อันนี้เนื้อโอเค อ่ะใครวะเนี่ยปาล์มปาล์มกินเนื้อหรือกินหมู
เนื้อค่ะ
อืมทำไมไม่กินหมูวะ
เนื้อขายดีกว่าครับ
สองอย่างได้ไหมคะ
เฮ้ยเออใช่ใช่คุณมันชอบอะไรไม่ชอบอย่างเดียวอยู่แล้วอ่ะสองอย่างสองอย่างคุณคุณชอบอะไรอย่างเดียวอ่ะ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 อันนี้อะไรวะ
เนื้อ
เริ่มงงแล้วอันนี้อะไรคุณกินแล้วรู้ป่ะเฮ้ยกินแล้วต้องรู้ด้วยนะ
เนื้อเนื้อเนื้อครับอันนี้เนื้อ
เนื้อเหรอใช่เหรอเนื้อเหรออ๋อใช่ใช่อ่ะกินดิเนื้อ
ใช่ครับ
เอ้ยยังไม่กินบอกอร่อย
กินแล้วเนี่ยอยู่ในปาก
เอาหมูด้วยเพราะปกติคุณไม่ชอบอะไรอย่างเดียวอยู่แล้วเอาหมูด้วยของบางอย่างมันก็มีดีบางอย่าง มีเลวบางอย่างใช่ป่ะเราต้องเลือกให้ถูก อ่าคุณพึ่งคุณเอาอะไรอันนี้อะไรวะ
หมู
อันนี้หมูอ่ะหมูคุณเอาหมูไหมผมว่าคุณไม่ถูกกับหมูว่ะดูแล้วคุณพยายามจะหนีมันอยู่เอาเนื้อไหมอ่าเนื้อเนื้อ
ควากินตัวว่ามัน
แค่ชิมครับแค่ชิม
อ๋อคนไหนคุณเขากำลังอยู่เขาอยู่ในคอร์สเขาอยู่ในคอร์ส diet อยู่เขาอยู่คอร์ส diet อยู่เขาเลยไม่อยากกินเยอะอ่ะคุณกินยัง โมจิโมจิไม่กิน อ่ะแก้วเดี๋ยวแก้วนี่กินอันนี้อะไรวะ
อันนั้นอันนั้นเนื้อครับอันนี้หมู
คุณกินเนื้อหรือหมู
กินได้หมด
อ่ะกินได้หมดอ่ะกินอ่ะคราวนี้กินอันนี้แล้วบอกด้วยว่าเนื้อหรือหมู
อ่า
<laughs> เพราะเริ่มงงๆแล้วที่มันดูยังไงว่าเนื้อหมู อ่ะ
อันเนี้ยเป็นเนื้อ
อันนี้เนื้อเหรอ
ครับ
จริงมากเกม
จริงครับ
กินมันเป็นเนื้อ เออแล้วหมูก็เป็นไงบ้าง
รสชาติเป็นไงบ้างครับ
โอ้โหคนนี้ไม่ต้องถามอร่อยทุกอย่างคนนี้ไม่ต้องถามเลยเกม
แสดงว่าคนนี้บอกว่าไม่อร่อยนี่คือปิดร้านไปเลย
เออไม่เคยเห็นเขาบอกไม่อร่อยนะเอาอร่อยทุกอย่างอันนี้อะไรนะ
<laughs> อ่าแล้วคุณเปครับอันนี้หมูอันนี้เนื้อ
อ่ะคุณเปอันนี้หมูอ่ะคุณเป อ๋อเพิ่งหายป่วยกินไม่ได้
อ๋อ
อ่ะโอเคแล้วเหลือใครอีกหมดแล้วเนี่ย
Okay. หมดแล้วครับเนื้อผมยังไม่ได้กินเลย
อ่ะไอเกมกินเนื้อหมูด้วย ยังไงวะเนี่ย
คนละทางครับ
กินเนื้อหมูอันคุณกินหมูแล้วไม่ใช่เหรอ
ครับอันนี้เนื้อ
อ๋อนี่เนื้อโอเคโอเคเดี๋ยวเราจะไปวางไว้ที่หลังออฟฟิศนะฮะก็ใครกินข้าวกลางวันเนี่ย กินกับข้าวเหนียวกับข้าวสวยได้คุณก็ไปกินกันเลยแต่ว่าเลือกให้ถูกแล้วกันเนื้อหรือหมูวางไว้ที่ หลังออฟฟิศ Yellow